สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสริภาพมัตติ
ดิฉันนางสาวมณสาลีค่ะ
ดิฉันนางสาวพิชมนกากรค่ะ
และดิฉันนางสาวนันทิการศรีเยดค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมานำเสนอการประกันคุณภาพในสถานศึกษานะคะเดี๋ยวเราก็จะมาดูการประกันคุณภาพภายในนะคะ การประกันคุณภาพภายในนะคะ ระบบประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษานะคะ ต่อมานะคะ ประเมินตนเองของสถานศึกษา จากนั้นรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา ส่งต่อให้หน่วยงานต้น สังกัดนะคะ เพื่อพิจารณาเห็นชอบพร้อมประเด็นต่างๆ แล้วก็ข้อมูลก็จะย้อนกลับนะคะ วนเวียนกันอยู่อย่างนี้นะคะ
ค่ะ ประกันสุขภาพภายนอกนะคะ การประเมินคุณภาพภายนอก การรายงานผลการประเมินผลคุณภาพภายนอกและติดตามผลการประเมินค่ะ แล้วก็เป็นคณะรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสำนักงานงบประมาณหน่วยงานเกี่ยวข้องในการ และสาธารณชนค่ะ โดยจะกำหนดงบนโยบายและงบประมาณค่ะ โดยข้อมูลจะป้อนกลับไป สถานศึกษาและหน่วยงานต้นสังกัดค่ะ
ต่อมานะคะก็จะเป็น storytelling นะคะ โดยภาพแรกนะคะเราก็จะสื่อถึงการวางแผนหรือว่าการเตรียมการประชุม เพื่อที่จะสื่อถึงเนื้อหาในด้านต่างๆนะคะ ต่อมานะคะภาพที่ 2 ก็จะเป็นห้องที่เป็นการจัดเก็บเอกสารต่างๆ เช่น ผลงานของนักเรียนหรือเอกสารต่างๆนะคะ ในการเตรียมการค่ะ ภาพที่3นะคะก็จะเป็นบรรยากาศในห้องเรียนนะคะ โดยบรรยากาศในห้องเรียนเนี่ยจะต้องเป็นห้องเรียนที่สะอาดเรียบร้อยสบายตาสบายใจค่ะเรียนแล้วน่าเรียนน่าอยู่น่าฟังค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ4นะคะ ก็คือการซักซ้อมในการประเมินนะคะ ก็คือ ก่อนที่ว่าจะมีการประเมินนะคะ เราก็ซักซ้อมเพื่อให้ ถูกต้องนะคะ และก็ชัดเจนค่ะ ต่อไปนะคะภาพที่5ก็คือการประเมินสภาพจริงก็คือการมาตรวจในพื้นที่จริงนะคะ การ บุคลากรครูในโรงเรียนนะคะ และภาพสุดท้ายนะคะก็คือการสรุปผลนะคะ ก็คือเอาคำแนะนำจากต่างๆ จากคณะกรรมการนะคะ มาปรับปรุงใช้ในสถานศึกษาค่ะ ขอบคุณค่ะ